คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ใบนี้ มันจริงแท้แค่ไหน หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่ซ้อนทับอยู่ พุทธธรรมจะพาคุณไปไขความจริงที่เหนือกว่าทุกจินตนาการค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้แสวงหาปัญญาทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธค่ะ ในยุคสมัยที่เรามีเทคโนโลยีล้ำหน้า มีภาพยนตร์ดังๆหลายเรื่องที่ชวนให้เราขบคิดว่าโลกที่เราเห็น ที่เราสัมผัส ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ อาจจะไม่ใช่ของจริง แนวคิดที่ว่าเราอาจจะอยู่ในโลกจำลองที่ถูกสร้างขึ้นโดยคอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์ หรืออาจจะเป็นโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากที่ไหนสักแห่ง มันเป็นแนวคิดที่ทั้งน่าตื่นเต้นและน่าขนลุกในเวลาเดียวกันนะคะ เราอาจจะเป็นแค่ตัวละครในเกมที่ดำเนินชีวิตไปตามบทบาทที่ถูกกำหนดไว้ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลย คำถามก็คือ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เราจะรู้ได้ยังไง แล้วเราจะออกจากมันได้หรือเปล่า แต่คุณเชื่อไหมคะ ว่าแนวคิดที่ดูล้ำยุคสุดๆแบบนี้ กลับเป็นสิ่งที่พุทธศาสนาได้เคยกล่าวถึงเอาไว้แล้วอย่างลึกซึ้ง เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน ไม่ใช่ในรูปแบบของคอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมนะคะ แต่เป็นในรูปแบบของความจริงแห่งจิตใจ ที่ลึกซึ้งและแยบยลยิ่งกว่านั้นมาก พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ให้เราเห็นว่าสิ่งที่เรารับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ จักรวาลทั้งใบที่เราคิดว่ามันยิ่งใหญ่และเป็นจริงเป็นจังนั้น แท้จริงแล้วมันอาจจะมีสถานะไม่ต่างอะไรจากภาพลวงตา หรือความฝันอันยาวนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางเจาะลึกลงไปในแก่นของพุทธธรรม เพื่อไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ว่าแท้จริงแล้ว โลกใบนี้คืออะไรกันแน่ และเราจะตื่นจากมายาที่ซ้อนทับจักรวาลนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานที่สำคัญที่สุดกันก่อนค่ะ ในทางธรรม โดยเฉพาะในหลักอภิธรรม ได้จำแนกสิ่งที่ปรากฏอยู่ทั้งหมดในจักรวาลนี้ ออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆเท่านั้นเองค่ะ นั่นก็คือ รูปและนาม พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ รูปก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า คือสิ่งที่มองเห็นได้ ได้ยินได้ ได้กลิ่นได้ ลิ้มรสได้ และสัมผัสได้ทางกาย บ้านที่คุณอยู่ รถที่คุณขับ ร่างกายของเราเอง ท้องฟ้า ดวงดาว ทั้งหมดนี้คือรูปธรรมค่ะ ส่วนนามหรือนามธรรม คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มันคือโลกภายในของเราเองค่ะ ซึ่งประกอบด้วย เวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญา คือความจำได้หมายรู้ การจดจำว่านี่คือสีแดง นั่นคือเสียงนก สังขาร คือความคิดปรุงแต่งต่างๆ ความคิดดี ความคิดชั่ว ความคิดที่เป็นกลางๆ และความอยาก ความเกลียด ความกลัว และสุดท้ายคือวิญญาณ คือความรู้แจ้งทางอายตนะ หรือพูดง่ายๆ คือ ตัวรับรู้ที่ทำให้เกิดการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรู้รส การรู้สัมผัส และการนึกคิดทางใจ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เราไม่เคยรับรู้รูปภายนอกได้โดยตรงเลย ทุกครั้งที่เราเห็นอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่ดวงตาของเราที่เห็นโดยตรงนะคะ แต่ภาพนั้นมันเดินทางผ่านดวงตาไปประมวลผลและแปลความหมายในจิตใจของเรา ซึ่งเป็นส่วนของนามอีกทีหนึ่ง เสียงที่เราได้ยินก็เช่นเดียวกันค่ะ คลื่นเสียงเดินทางผ่านหู แต่ตัวที่ได้ยินและเข้าใจความหมายจริงๆ คือจิตของเรา ดังนั้น โลกทั้งใบที่เราคิดว่ามันตั้งอยู่อย่างเป็นจริงเป็นจังภายนอกตัวเรานั้น แท้จริงแล้วมันคือภาพสะท้อนหรือข้อมูลที่ถูกตีความและประกอบสร้างขึ้นมาใหม่ ภายในโรงงานแห่งจิตใจของเราเอง โลกภายนอกอาจจะมีอยู่จริง แต่โลกที่เราสัมผัสและรับรู้ มันคือโลกที่ถูกนามหรือจิตใจของเราปรุงแต่งขึ้นมาแล้วทั้งสิ้น เราเห็นโลกในแบบที่จิตของเราอยากให้เราเห็น หรือในแบบที่จิตของเราถูกฝึกมาให้เห็นเท่านั้นเอง พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบสภาวะของรูปธรรมทั้งหลายนี้ไว้อย่างน่าสนใจยิ่งนักค่ะ ในพระสูตรหนึ่ง พระองค์ตรัสว่า รูปเปรียบเสมือนก้อนฟองน้ำ ลองนึกภาพตามนะคะ ฟองน้ำในแม่น้ำดูเหมือนเป็นก้อน เป็นกลุ่มก้อนที่มั่นคง แต่เมื่อเราลองบีบดู หรือเมื่อคลื่นซัดแรงๆ มันก็แตกสลายหายไป ข้างในมันกลวงโบ ไม่มีแก่นสารอะไรที่แท้จริงเลย ส่วนเวทนาหรือความรู้สึกสุขทุกข์ พระองค์เปรียบเหมือนต่อมน้ำที่ผุดขึ้นมาบนผิวน้ำเวลาฝนตก มันผุดขึ้นมาตั้งอยู่แวบเดียว แล้วก็แตกสลายหายไปในทันที ความสุขที่เราเคยมี มันก็หายไปแล้ว ความทุกข์ที่เคยเจ็บปวด มันก็ผ่านมาแล้วและก็ผ่านไป ไม่มีอะไรที่คงอยู่ถาวรเลย สัญญา ความจำได้หมายรู้ เปรียบเหมือนพยับแดดค่ะ เคยเห็นไหมคะ เวลาเราขับรถไปบนถนนตอนกลางวันร้อนๆ เราจะเห็นเหมือนมีแอ่งน้ำอยู่ข้างหน้าไกลๆ แต่พอเราขับเข้าไปใกล้ๆ มันก็ไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากความร้อน ความทรงจำของเราก็เช่นกันค่ะ มันดูเหมือนจริง แต่มันก็เป็นเพียงภาพในอดีตที่ถูกเรียกขึ้นมาปรุงแต่งใหม่ ไม่ใช่ความจริงในปัจจุบันขณะ สังขาร ความคิดปรุงแต่ง เปรียบเหมือนต้นกล้วย ต้นกล้วยดูเหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงนะคะ แต่ถ้าเราลองลอกกาบมันออกทีละชั้น ทีละชั้น ลอกเข้าไปเรื่อยๆ เราจะไม่เจอแก่นของมันเลย ความคิดของเราก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ มันเป็นแค่การปรุงแต่งที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยหลายๆ อย่างมาประกอบกัน ไม่มีตัวตนของความคิดที่แท้จริงอยู่เลย และสุดท้าย วิญญาณ ตัวรับรู้ เปรียบเหมือนมายากล นักมายากลเสกของสิ่งหนึ่งให้หายไป แล้วเสกอีกสิ่งหนึ่งให้ปรากฏขึ้นมา มันดูน่าทึ่ง ดูเหมือนจริง แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงกลลวงตา วิญญาณของเราก็เช่นกันค่ะ มันเกิดขึ้น รับรู้ แล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วตลอดเวลา วิญญาณที่เห็นรูป ดับไป วิญญาณที่ได้ยินเสียงก็เกิดต่อ แล้วก็ดับไป มันเกิดดับสืบเนื่องกันอย่างรวดเร็ว จนเราคิดว่ามันเป็นดวงเดียวกัน เป็นตัวเราที่รับรู้ต่อเนื่อง แต่แท้จริงแล้ว มันคือภาพมายาที่เกิดจากการสืบต่อกันของจิตแต่ละดวง ที่เกิดดับนับครั้งไม่ถ้วนในชั่วพริบตาเดียว เมื่อนำภาพเปรียบเทียบทั้งหมดนี้มารวมกัน เราจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ว่าสิ่งที่พระพุทธองค์พยายามจะชี้ให้เราเห็นก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา เป็นของเรา หรือเป็นโลกที่เที่ยงแท้แน่นอนนั้น มันล้วนมีสภาวะที่ไม่เที่ยง หรือที่เรียกว่าอนิจจัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา หรือที่เรียกว่าทุกขัง และท้ายที่สุด มันไม่มีตัวตนที่แท้จริงให้เราไปยึดถือเป็นเจ้าของได้เลย มันเป็นอนัตตา นี่คือการปูพื้นฐานเพื่อที่จะบอกว่าแนวคิดเรื่องโลกจำลองไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยในทางพุทธศาสนา แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ถ้าโลกที่เราสัมผัสเป็นเหมือนภาพมายาที่จิตปรุงแต่งขึ้น แล้วอะไรล่ะที่เป็นต้นตอหรือเป็นผู้สร้างมายาที่ซับซ้อนและแนบเนียนนี้ขึ้นมา ใครคือโปรแกรมเมอร์ผู้อยู่เบื้องหลังโลกจำลองใบนี้ ในภาพยนตร์ ผู้สร้างอาจจะเป็นเครื่องจักร เป็น เอ ไอ ในความเชื่ออื่น ผู้สร้างอาจจะเป็นพระเจ้า แต่ในพุทธธรรมคำตอบนั้นกลับชี้กลับเข้ามาที่ตัวเราเอง ลึกลงไปในจิตใจของเราอย่างน่าตกใจ ต้นตอของผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้ที่เขียนโปรแกรมแห่งความทุกข์และความวุ่นวายทั้งปวงในสังสารวัฏนี้ มีชื่อเรียกว่า อวิชชาค่ะ อวิชชา ถ้าแปลตรงตัวก็คือความไม่รู้ แต่ไม่ใช่ความไม่รู้แบบเด็กๆนะคะ ไม่ใช่ความไม่รู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แต่มันคือความไม่รู้ในระดับรากฐานของชีวิต มันคือความมืดบอด ความหลงผิด ที่ไม่รู้แจ้งในความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่ประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง คือไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ที่แท้จริง เรามักจะคิดว่า ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก เป็นทุกข์ ซึ่งก็ใช่ค่ะ แต่นั่นเป็นแค่ทุกข์จร ทุกข์ที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง คือการที่ต้องเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า การที่ต้องมีขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเป็นภาระอันหนักอึ้งนี่แหละ คือตัวทุกข์ที่แท้จริง อวิชชาทำให้เรามองไม่เห็นทุกข์ตัวนี้ กลับมองว่าการเกิด การมีชีวิต เป็นเรื่องน่ายินดี สอง คือไม่รู้สมุทัย หรือเหตุแห่งทุกข์ เราไม่รู้ว่าสาเหตุที่ทำให้เราต้องวนเวียนอยู่ในความทุกข์นี้ มันเกิดจากตัณหาหรือความทะยานอยากของตัวเราเอง คือความอยากได้ในสิ่งที่ชอบใจ ความอยากผลักไสในสิ่งที่ไม่ชอบใจ และความอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปตลอด ความยึดมั่นในตัวตน อวิชชาทำให้เราเที่ยวไปโทษดินฟ้าอากาศ โทษคนอื่น โทษโชคชะตา ว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์ โดยที่ไม่เคยมองเห็นเลยว่า ตัวการที่แท้จริง มันซ่อนอยู่ในใจของเรานี่เอง ทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะ อวิชชา ความไม่รู้ทั้งสี่ประการนี้ มันเปรียบเสมือนการที่เราเกิดมา แล้วถูกสวมแว่นตาอันหนึ่งเอาไว้ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่า เรากำลังใส่แว่นอยู่ และเลนส์ของแว่นอันนี้ มันไม่ใช่เลนส์ธรรมดา มันเป็นเลนส์ที่บิดเบือนความจริงทุกอย่าง เลนส์นี้มันทำให้เราเห็นสิ่งที่ไม่เท และวงจรโดมิโนแห่งการสร้างโลกนี้ มันไม่ได้จบลงแค่การ boot up หรือการสร้างตัวตนขึ้นมานะคะ นั่นเป็นแค่การเปิดเครื่องเท่านั้น กระบวนการที่แยบยลและทำงานอยู่ทุกเสี้ยววินาที คือการที่โปรแกรมนี้มันรันตัวเองต่อไป เพื่อสร้างประสบการณ์แห่งทุกข์ให้เราอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่อายตนะหรือเซ็นเซอร์ทั้งหกของเราถูกสร้างขึ้นมาแล้ว โดมิโนตัวต่อไปก็จะล้มลงทันทีค่ะ นั่นคือผัสสะหรือการกระทบกันระหว่างเซ็นเซอร์กับข้อมูลภายนอก เช่น ตากระทบกับภาพรถที่ขับปาดหน้า เมื่อมีการกระทบ โดมิโนตัวต่อไปที่ล้มทันทีก็คือเวทนาหรือความรู้สึก ในกรณีรถปาดหน้าก็คือความรู้สึกไม่พอใจ ความรู้สึกขุ่นมัวที่เกิดขึ้นในใจ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากค่ะ เพราะทันทีที่เวทนาเกิดขึ้น ตัณหาซึ่งเป็นโดมิโนตัว เมื่อตัณหาผลักไสอย่างรุนแรง มันก็จะไปล้มโดมิโนตัวที่ส่งพลังที่สุด คืออุปาทาน จิตของเราจะไม่ใช่แค่รู้สึกไม่พอใจอีกต่อไป แต่จะยึดเอาความไม่พอใจนั้นมาเป็นของฉันทันที เกิดความคิดว่าฉันถูกดูหมิ่น ศักดิ์ศรีของฉันถูกกระทบกระเทือน ตัวตนลวงลวงที่อวิชชาสร้างไว้ ถูกตอกย้ำและขยายให้ใหญ่ขึ้น ณ จุดนี้เองค่ะ โดมิโนตัวที่สิบและสิบเอ็ด ภพและชาติ การสร้างโลกและการเข้าไปเกิด เมื่อเกิดการยึดมั่นในฉันผู้ถูกดูหมิ่น จิตของเราก็ได้สร้างภพแห่งโทสะ หรือโลกจำลองแห่งคนขี้โมโหขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว และทันทีที่ภพถูกสร้าง เราก็เข้าไปเกิด ชาติ ในโลกใบนั้นอย่างเต็มตัว กลายเป็นผู้ที่กำลังโกรธโดยสมบูรณ์ และโดมิโนตัวสุดท้าย ชรามรณะ และกองทุกข์ทั้งปวง เมื่อมีการเกิด ผลลัพธ์สุดท้ายที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือความทุกข์ ความโกรธนั้นเผาผลาญจิตใจ ทุกข์ทำให้เราคับแค้น อุปายาสะ และในที่สุดอารมณ์โกรธนั้นก็จะค่อยๆ แก่ลง ชรา และดับไป ทิ้งไว้เพียงความเหนื่อยล้าและความขุ่นมัว เพื่อรอวันที่จะถูกอวิชชาสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เมื่อมีเหตุปัจจัยใหม่มากระทบ นี่คือวงจรที่สมบูรณ์แบบ อัลกอริทึมที่รันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในจิตใจของเรา สร้างโลกจำลองแห่งทุกข์ขึ้นมาทีละขณะขณะ แล้วก็ขังเราไว้ในนั้นอย่างแนบเนียนที่สุด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วจนเราไม่เคยรู้ตัวเลยค่ะ ศพที่สุดก็จะทำงานทันที ตัณหาคือความทะยานอยาก มันมีสามรูปแบบ คืออยากได้ในสิ่งที่ชอบ กามตัณหา อยากผลักไสสิ่งที่เกลียด วิภวตัณหา และอยากให้ตัวตนของเราคงอยู่ตลอดไป ภวตัณหา ในกรณีนี้ วิภวตัณหาทำงานเต็มที่ คือความอยากให้เหตุการณ์รถปาดหน้านั้น มันสลายไป มันไม่เคยเกิดขึ้น เราผลักไสความรู้สึกไม่พอใจนี้อย่างรุนแรง เมื่อตัณหาผลักไสอย่างรุนแรง มันก็จะไปล้มโดมิโนตัวที่ส่งพลังที่สุด นั่นคืออุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น จิตของเราจะไม่ใช่แค่รู้สึกไม่พอใจอีกต่อไป แต่จะยึดเอาความไม่พอใจนั้นมาเป็นตัวเราของเราทันที เกิดความคิดว่าฉันถูกดูหมิ่น ฉันถูกเอาเปรียบ ตัวตนลวงๆที่อวิชชาสร้างไว้ ถูกตอกย้ำและขยายให้ใหญ่ขึ้นณจุดนี้เองค่ะและเมื่อเกิดการยึดมั่นภพก็จะเกิดขึ้นภพก็คือโลกหรือภาวะของจิตจิตของเราได้สร้างภพแห่งโทสะหรือโลกจำลองแห่งคนขี้โมโหขึ้นมาเรียบร้อยแล้วและเมื่อมีภพก็ย่อมมีชาติคือการเข้าไปเกิดในภพนั้นเราได้เกิดเป็นผู้ที่กำลังโกรธอย่างเต็มตัวและเมื่อมีการเกิดผลลัพธ์สุดท้ายที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาสะหรือก็คือความทุกข์ทั้งมวลนั่นเองค่ะความโกรธนั้นเผาผลาญจิตใจทุกข์ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจโศกะทำให้เราคับแค้นใจอุปายาสะและในที่สุดอารมณ์โกรธนั้นก็จะแก่ลงชราและดับไปทิ้งไว้เพียงความเหนื่อยล้าและขุ่นมัวเพื่อรอวันที่จะถูกอวิชชาสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งเมื่อมีเหตุปัจจัยใหม่มากระทบนี่คือวงจรที่สมบูรณ์แบบอัลกอริทึมที่รันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในจิตใจของเราสร้างโลกจำลองแห่งทุกข์ขึ้นมาทีละขณะขณะแล้วก็ขังเราไว้ในนั้นอย่างแนบเนียนที่สุดทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วจนเราไม่เคยรู้ตัวเลยค่ะชราตรวจพระขระทิ้งโลกวางธรรมยืนเคลิ้มหานก็อมมือเชยนั่งเฉยเชยทอใจโยเยประโยชน์ชีวิตไม่เกิดขึ้นคำสอนนำทางทางเยี่ยนเอากันใจจริงไม่เอาว่าทำการการงานเร็วไหลปันผารอมรณะไม่ยินดีพระให้รู้ถึงชราทุกสิ้นประพบชาติไร้ตถาเรียงผ่านร้างต่อชูอนิจจาสงสารไม่สมควรนี่คือวงจรที่สมบูรณ์แบบอัลกอริทึมที่รันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในจิตใจของเราสร้างโลกจำลองแห่งทุกข์ขึ้นมาทีละขณะขณะแล้วก็ขังเราไว้ในนั้นอย่างแนบเนียนที่สุดทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วจนเราไม่เคยรู้ตัวเลยค่ะ
แล้วอวิชชาสุดยอดโปรแกรมเมอร์ตัวนี้มันเขียนโค้ดสร้างโลกของเราขึ้นมาได้อย่างไร พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงตรัสไว้ลอยๆนะคะแต่ได้ทรงแสดงผังวงจรหรืออัลกอริทึมของการสร้างโลกจำลองนี้ไว้อย่างละเอียดละออซึ่งเรียกว่าหลักปฏิจจสมุปบาทหรือกฎแห่งการเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลายอาศัยกันและกันจึงเกิดมีขึ้นลองนึกภาพตามนะคะว่ามันคือโดมิโนที่ล้มต่อกันเป็นท่อๆค่ะตัวแรกที่ล้มลงก็คืออวิชชาความไม่รู้จริงของเรานี่เองพอความไม่รู้มันเกิดขึ้นมันก็ไปผลักโดมิโนตัวต่อไปที่ชื่อว่าสังขารคือการปรุงแต่งกรรมดีกรรมชั่ว เราเริ่มสร้างโปรแกรมหรือสคริปต์การกระทำต่างๆของเราขึ้นมา ผ่านทางกาย วาจา และใจ โดยมีพื้นฐานมาจากความหลงผิด เมื่อสคริปต์นี้ถูกเขียนขึ้น มันก็ส่งพลังงานต่อไปให้โดมิโนตัวที่สามที่ชื่อว่าวิญญาณ ให้เกิดขึ้น วิญญาณในที่นี้เปรียบเหมือนกระแสไฟฟ้าที่วิ่งไปตามโปรแกรมที่เราเขียนไว้ เพื่อจะไปก่อร่างสร้างตัวละครของเราขึ้นมาในภพภูมิต่างๆ และเมื่อวิญญาณเกิดขึ้น มันก็ต้องมีร่างอวตารให้อยู่ นั่นคือนามรูปหรือกายกับใจของเรานั่นเองค่ะ และอวตารนี้ก็ต้องมีช่องทางรับข้อมูลหรือเซ็นเซอร์ นั่นคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ที่เรียกว่าอายตนะ เห็นไหมคะ นี่คือกระบวนการ boot up หรือการเปิดเครื่องของโลกจำลองส่วนตัวของเรา ที่เริ่มต้นจากความไม่รู้เพียงจุดเดียว แต่มันสามารถก่อร่าง สร้างตัวตน สร้างโลกทั้งใบ ให้เราเข้าไปยึดติด และเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไม่น่าเชื่อ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะคะ สมมุติว่ามีรถคันหนึ่งขับปาดหน้าเรา ถ้าจิตของเราปราศจากอวิชชา เราจะเห็นมันเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไป รถคันนั้นขับผ่านไปแล้วก็จบ แต่ถ้าจิตของเราถูกอวิชชาครอบงำ เราจะเริ่มปรุงแต่งทันที สังขารจะทำงาน ไอคนนี้มันไม่มีมารยาท มันดูถูกเรา ความคิดนี้ล่ะค่ะ คือโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นสดๆ จากนั้นวิญญาณก็รับลูกต่อ สร้างโลกแห่งความโกรธแค้นขึ้นมาภายในใจ หัวใจเราจะเต้นแรง รูป เกิดความรู้สึกขุ่นมัว เวทนา จำหน้าคนขับได้แม่น สัญญา อยากจะบีบแตรด่า หรือขับตามไปเอาเรื่องสังขารปรุงแต่งต่อ เห็นไหมคะ จากเหตุการณ์แค่เสี้ยววินาที อวิชชาได้สร้างโลกจำลองแห่งความขัดเคืองที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาให้เราเข้าไปติดอยู่ ทั้งๆที่โลกภายนอก รถคันนั้นอาจจะหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ว่ามันเป็นสุข เราเห็นการแสวงหากามคุณ การกิน การดื่ม การเที่ยว ว่าเป็นความสุขที่แท้จริง เราจึงทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามมัน โดยที่ไม่เห็นเลยว่ามันมีความทุกข์ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เหมือนเหยื่อที่เคลือบยาพิษเอาไว้ และที่สำคัญที่สุด เลนนี้มันทำให้เราเห็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ว่ามันเป็นตัวตน เรามองร่างกายนี้ ความคิดนี้ ความรู้สึกนี้ แล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือเรา นี่คือของเรา พอมีใครมาว่าร่างกายเราไม่สวย เราก็โกรธ พอความคิดเราถูกขัดแย้ง เราก็ทุกข์ พอความรู้สึกสุขหายไป เราก็เสียใจ ทั้งหมดนี้ก็เพราะอวิชชา มันสร้างตัวตนลวงๆขึ้นมาให้เรายึดเกาะ แล้วเราก็หลงเชื่อว่ามันเป็นของจริง อวิชชานี่แหละค่ะ คือสุดยอดโปรแกรมเมอร์ มันไม่ได้สร้างโลกภายนอกนะคะ แต่มันสร้างโลกภายใน มันปรุงแต่งข้อมูลที่รับเข้ามาผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจ แล้วสร้างเป็นภพ สร้างเป็นโลกแห่งการรับรู้ส่วนตัวของเราขึ้นมา แต่ละคนจึงเหมือนกับกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกจำลองของตัวเอง คนที่เต็มไปด้วยความโกรธ โลกของเขาก็จะเต็มไปด้วยศัตรู เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าขัดใจ คนที่เต็มไปด้วยความโลภ โลกของเขาก็จะเต็มไปด้วยสิ่งที่อยากได้ แต่ไม่เคยพอ คนที่เต็มไปด้วยความหลง โลกของเขาก็จะเต็มไปด้วยความสับสน เคว้งคว้าง หาแก่นสารไม่ได้ มันเหมือนปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรารู้จักกันดีค่ะ ที่คนเรามักจะตีความหรือเลือกรับรู้ข้อมูลให้สอดคล้องกับความเชื่อเดิมของตัวเอง เราสร้างโลกของเราขึ้นมาจากการตีความข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ ผ่านเลนส์แห่งอวิชชานี่เอง โลกของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน แม้จะอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงเดียวกันก็ตาม มายาที่ซ้อนทับจักรวาลที่พุทธธรรมกล่าวถึง จึงไม่ใช่มายาที่อยู่ภายนอก แต่มันคือมายาที่เกิดจากการปรุงแต่งซ้อนทับความเป็นจริง อยู่ภายในจิตใจของเราทุกคนตลอดเวลา และตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องราวในวันนี้แล้วค่ะ จุดที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อคำว่าโลกจำลองไปตลอดกาล เราได้รู้แล้วว่าโลกที่เรารับรู้มันถูกปรุงแต่งขึ้นโดยจิต และเราก็ได้รู้แล้วว่าต้นตอของโปรแกรมที่ใช้ปรุงแต่งนั้นก็คืออวิชชาหรือความไม่รู้ ดังนั้นจุดหักมุมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จุดที่เป็นไคลแม็กซ์ของคำสอนในพุทธศาสนาก็คือ โลกจำลองที่แท้จริงอาจไม่ใช่โลกภายนอกที่ถูกโปรแกรมโดยใครบางคน แต่มันคือโลกแห่งการยึดติด ที่จิตของเราเองเป็นผู้สร้าง เป็นผู้กำกับ และเป็นนักแสดงนำขึ้นมาอย่างประณีตและแยบยลในทุกๆขณะ ผ่านอำนาจของอวิชชานั่นเอง น่าทึ่งไหมคะ มันหมายความว่าเราไม่ได้เป็นเหยื่อของโลกจำลอง แต่เราเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว จักรวาลอาจจะดำเนินไปตามกฎของมัน เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แต่โลกที่เราทุกข์ ที่เราสุข ที่เรายึดติด ที่เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ มันคือโลกที่จิตของเราสร้างขึ้น การหลุดพ้นจึงไม่ใช่การพยายามแฮกระบบ หรือการหนีออกจาก The Matrix แบบในภาพยนตร์ เพราะต่อให้เราหนีออกจากโลกจำลองใบนี้ได้ ถ้าในใจเรายังคงมีอวิชชาอยู่ เราก็จะไปสร้างโลกจำลองใบใหม่ที่ไหนสักแห่งขึ้นมาอยู่ดี เราจะยังคงสร้างคุกที่มองไม่เห็นขึ้นมาขังตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทางออกที่แท้จริง ทางออกเพียงหนึ่งเดียวตามหลักพุทธธรรม จึงไม่ใช่การหนีออก แต่คือการตื่นรู้ค่ะ การตื่นรู้คือการทำลายโครงสร้างของอวิชชา คือการถอดแว่นตาที่บิดเบือนความจริงนั้นทิ้งไป และเมื่อเราถอดแว่นนั้นออก สิ่งที่เราจะได้เห็นเป็นครั้งแรกก็คือความจริง ความจริงที่ว่าสิ่งทั้งปวงมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดา มันไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรที่น่าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นสุขถาวร และไม่มีอะไรที่มีตัวตนเป็นของเราอย่างแท้จริงเลย การเห็นสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริง ปราศจากการปรุงแต่งของจิต ปราศจากอคติของความชอบและความชัง นี่แหละค่ะ คือความจริงที่อยู่เบื้องหลังม่านแห่งมายาทั้งมวล
เมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญญาเกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่วิชชาหรือความรู้แจ้งเข้ามาแทนที่อวิชชา เมื่อนั้นล่ะค่ะ ที่โปรแกรมแห่งการสร้างภพสร้างชาติจะถูกทำลายลง โลกจำลองแห่งความทุกข์จะพังทลายลงในทันที จิตจะเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่า วิมุตติ คือความหลุดพ้น เป็นอิสระอย่างแท้จริง ที่ไม่ต้องกลับมาติดอยู่ในโลกจำลองแห่งการปรุงแต่งนี้อีกต่อไป ดังนั้นเมื่อเรามองย้อนกลับไปที่คำถามแรกว่าโลกใบนี้เป็นของจริงหรือไม่ คำตอบในทางพุทธธรรมก็คือ มันทั้งจริงและไม่จริงในเวลาเดียวกัน มันจริงในแง่ของกฎธรรมชาติ ในแง่ของสภาวะปรมัตถธรรมที่มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น แต่มันไม่จริงในแง่ของความหมายและเรื่องราวที่เราไปปรุงแต่งและยึดถือมันเอาไว้ โลกที่เราทะเลาะกัน รักกัน เกลียดกัน แย่งชิงกัน มันคือโลกสมมุติ คือโลกจำลองที่เราสร้างขึ้นมาจากความไม่รู้ของเราเองทั้งสิ้น การทำความเข้าใจในเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันไกลตัวเลยนะคะ แต่มันคือเข็มทิศ คือกุญแจดอกแรกที่จะนำเราไปสู่การเห็นความจริง และปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ทั้งปวง มันคือการเปลี่ยนสถานะจากนักโทษในโลกจำลองที่เราสร้างเอง มาเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ที่มีอิสระในการที่จะไม่สร้างมันขึ้นมาอีก เราทุกคนมีพลังในการสร้างและทำลายโลกจำลองของเราเอง อยู่ในมือของเรา ในใจของเรา ณ ขณะนี้แล้วค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนทุกท่านขบคิดต่อนะคะว่า
ในชีวิตประจำวันของคุณตอนนี้ คุณคิดว่าอะไรคือมายาที่คุณกำลังติดอยู่ อาจจะเป็นความยึดติดในรูปร่างหน้าตา ในทรัพย์สิน เงินทอง ในชื่อเสียง หรือในความคิดเห็นของตัวเอง ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนปัญญาซึ่งกันและกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ